อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Bangsit BRM Garden นะครับผมวันนี้บังจะ พามาเลือกนะครับต้น Monstera นะครับพันธุ์ใจแอน ต้นไม้ต้นนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับเป็นต้นไม้เพาะเมล็ดนะครับ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับนี่คือ อ่าต้นนี้เป็นต้นที่ว่าบังจะเลือกให้กับลูกค้านะครับที่ว่านัดรับนะครับ ครับผมเมื่อกี้บางเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้นี่เองครับ ปุ๋ยนี่คือ แถมไปให้นะครับ แถมให้พิเศษกับลูกค้านะครับ สำหรับต้นนี้นะครับใบแฉกอยู่ที่ อ่าหนึ่งใบ สอง สาม แฉกอยู่ที่สามใบนะครับมันยังไม่แฉกอยู่มันยังไม่แฉก มีใบไม่แฉกด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็เนี่ย ก้านใหม่ ครับผม จะคลายออกไม่นานนะครับ <coughs> อ่านี่คือบางที่บางจะเลือกให้นะครับนี่คือเห็นไหมรากมัน อันนี้ไม่ใช่เชื้อรานะครับอ่าเป็นราดีนะครับไม่ใช่ราร้ายนะครับราดี รากแน่นๆไหมเห็นเห็นโคนไหมครับ ท่านผู้ชมเห็นโคนไหม อ่า ใหญ่มากเลยอ่าเรามาดูที่ก้นถุงกันดีกว่านะครับว่ามีรากโผล่เห็นเปล่า โอ้เห็นไหมครับผม อ่าท่านผู้ชมเห็นเปล่าครับนี่คือท่านเอ่อ รากที่โผล่มาจากถุงนะครับ ตอนนี้ครับบังจะ นัดส่งให้ลูกค้านะครับวันนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนสิงหาครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องของบังด้วยนะครับ ครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบสนใจนะครับ เข้าไปที่ได้นะครับในเพจ Monstera บี อาร์ เอ็ม Garden นะครับระยองนะครับ พื้นที่ใกล้เคียงนัดรับได้นะครับจังหวัดระยอง สำหรับคลิปนี้บังขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์